ถ้ากรณีมีที่ดินอย่างเดียวมาเนี่ยก็คือทางพี่หาทุนให้อีกรุ่นยุคสมัยพ่อแม่เราอะย้อนไปเนี่ยเป็นนักสะสมที่ดินทั้งนั้นเลยนะแล้วพอมาถึงวันนี้อายุเยอะแล้วแรงจะทำก็ไม่มีตามเทคโนโลยีก็ไม่ทันสุดท้ายก็คือมาให้ทางพี่พัฒน์บริหารจัดการจัดตั้งโครงการให้โดยที่พัฒน์ก็รับบริหารสำหรับคนที่มีทั้งที่มีทั้งทุนแต่ถ้ากรณีมีที่ดินอย่างเดียวมาเนี่ยก็คือทางพี่หาทุนให้อีกมาทำโครงการแล้วก็แบ่งก็คือมีสัดส่วนในการแบ่งกำไรกันทุกวันนี้ลูกค้าน่ะมีแต่รุ่นเดอะแล้วพี่ก็จะเรียกแต่คุณพ่อคุณแม่ทั้งนั้นเลยแต่ว่าสิ่งที่มันดีก็คือว่าพัดอยากส่งต่อธุรกิจนี้ให้กับลูกหลานของคุณพ่อคุณแม่คือลูกเขาก็มาเรียนรู้กับโครงการจริงๆได้และสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเขาสามารถทำเป็นธุรกิจต่อยอดได้นะอันเนี้ยเป็น passion ของพี่เลยที่ว่าทำไมวันนี้พี่ถึงอยากรับบริหารจัดตั้งโครงการสำหรับที่ดินของคนที่ซื้อมานานแล้วอะแล้วเอามาทำเป็นธุรกิจสินะคะเดี๋ยวเราโตไปด้วยกันทำกำไรไปด้วยกันค่ะ